สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผมวันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า สิ่งเนอะที่ผมเรียนรู้มาจากการซื้อเสื้อผ้าของผมนะครับตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาแล้วกันนะครับนี่ห้าสิ่งที่เอาไว้ใช้ในการตัดสินใจเลือกซื้อเสื้อผ้าเนอะซึ่งน่าจะ apply ได้กับหลากหลายสไตล์ที่คุณเอาไว้ใช้แต่งตัวแน่นอนครับ แต่ก่อนจะไปพูดถึงห้าอย่างนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกท่านรู้กันนะครับก็เรามาอยู่ในงานเซลล์นะของ เอส เอฟ จี ที่เมกะบางนาเอาเป็นว่าลดหนักมากๆคือไม่ว่าจะเป็นพวกรองเท้าฝั่งนี้นะครับหรือว่ากระเป๋าฝั่งนี้เนาะมีทุกอย่างให้คุณเลือกครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครอยากจะได้ของใดๆก็ตามนะมาที่นี่มาที่นี่ เอามาเริ่มที่ข้อแรกครับข้อแรกที่ผมอยากจะบอกเลยเกี่ยวกับคนที่อยากจะเลือกซื้อเสื้อผ้าในอนาคตนะอย่างที่หนึ่งเลยคือ versatility ครับหมายความว่าเราสามารถเลือกใส่ตัวนี้หรือเสื้อผ้าตัวนี้ครับชิ้นนี้ที่เราเลือกซื้อครับได้กับหลากหลายลุคนะสิ่งนี้ถือว่าค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าเวลาเราเลือกซื้อเสื้อผ้าสักตัวเนี่ยถ้าเกิดกลายเป็นว่าเราสามารถใส่ได้แค่ลุคเดียวหรือสองลุคมันอาจจะไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกซื้อเสื้อผ้าสักชุดหนึ่งหรือชิ้นหนึ่งที่สามารถแบบใส่ได้หลากหลายมากๆนะมันก็จะกลายเป็นเสื้อผ้าที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้บ่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างอย่างง่ายที่สุดเลยอย่างเช่นกางเกงยีนเนาะกางเกงยีนเนี่ยเราสามารถ mix and match ได้หลากหลายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตหรือว่าจะใส่คู่กับแจ็คเก็ตก็ยังออกมาดูดีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกางเกงยีนเนี่ยจะเป็นแบบอีกหนึ่งชิ้นที่แบบ versatile มากๆกางเกงยีนอาจจะเป็นตัวอย่างนะครับของการที่แบบเราสามารถ หยิบเสื้อผ้าชิ้นนี้นะครับใส่ได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยอาจจะเป็นชิ้นหนึ่งที่คุณควรค่าในการลงทุนซึ่งการลงทุนเนี่ยมีส่วนประกอบของข้อนี้เป็นอย่างที่หนึ่งครับ มางานเซลล์นะครับก็ไม่พ้นครับที่จะติดของกลับบ้านนะครับงานเซลล์ เอส เอฟ จี ครับอยู่ที่เมกะบางนานะครับของดีทั้งนั้นเลยครับตั้งแต่รองเท้าเสื้อผ้าเนาะ ข้อที่สองคือ slow fashion ครับสำหรับตัวผมเองแล้วคือเรื่องเกี่ยวกับเทรนด์เนี่ยมันอาจจะแบบเป็นเรื่องที่ตามกันยากนิดนึงนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนอะสิ่งที่อยากแนะนำเลยก็คือให้พยายามซื้อของที่ค่อนข้าง slow fashion หมายความว่าไอ้ของชิ้นนั้นๆครับมันจะต้องไม่ค่อยตามเทรนด์สักเท่าไหร่นะแต่ละสไตล์การแต่งตัวนะครับก็จะมีของบางอย่างครับเป็น slow fashion นะผมยกตัวอย่างเช่นอย่าง streetwear เนี่ยก็จะมีรองเท้าบางรุ่น ไม่ว่าจะเป็นของ Nike เองหรือว่า Adidas เองครับที่เป็น slow fashion เช่นแบบ Air Force One หรือ Stan Smith เนาะซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ slow fashion นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแบบผูกกับ classic menswear ตลอดก็ได้นะแต่ว่าต้องเป็นของที่อยู่ได้นานใส่วันนี้พรุ่งนี้ หรือมะรืนนี้ครับก็ยังคงเป็นของที่หยิบมาใส่ได้เรื่อยๆแล้วไม่ตกเทรนด์นะอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อที่จำเป็นอีกข้อหนึ่งนะครับในการเลือกซื้อของนะตัวผมเองก็เคยผ่านการซื้อรองเท้าผ้าใบมาแบบหลากหลายมากมายนะครับพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะพอเข้าใจว่าการเลือกซื้อของที่สามารถใส่วันนี้พรุ่งนี้และอีกปีข้างหน้าได้เนี่ยเป็นเรื่องดีเสมอครับ อย่างที่สามครับคือ quality เนาะการซื้อเสื้อผ้าเนี่ยมันอาจจะต้องพูดถึงแบบคุณภาพด้วยนะครับคือคำว่าคุณภาพเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นแบบ reflect กับราคาขนาดนั้นนะเช่นแบบของแพงจะคุณภาพดีเสมอไปคือของถูกดีๆมันก็มีคุณภาพเหมือนกันนะครับเพราะว่าของดีก็มาจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงเนาะผมก็อยากจะแนะนำให้คุณซื้อเสื้อผ้าที่คุณภาพดีไปเลยครับเพราะว่ามันใช้ได้นานในที่นี้คือน่าจะมีโอกาสใช้ได้นานเป็นแนวแบบ สี่ห้า ปีสบายๆเลยนะครับสำหรับเสื้อผ้าแบบแนว Classic Menswear เนาะเพราะฉะนั้นแบบเลือกที่เป็นคุณภาพดีครับยกตัวอย่างเหมือนเดิมครับคือกางเกงยีนหรือรองเท้าแบบนี้นะยิ่งถ้าเป็นรองเท้าครับยิ่งคุณเลือกซื้อแบบที่คุณภาพดีไปเลยเนี่ยมันทำให้คุณได้ใช้มันนานๆนะซ่อมได้เปลี่ยนพื้นได้หรือว่ายิ่งใช้ยิ่งดูดีครับอย่างรองเท้าหนังที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ น่าเลือกครับน่าเลือกซื้อนะ quality ครับข้อสาม มาถึงข้อที่สี่ครับข้อที่สี่ที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้ลองแบบสังเกตก่อนซื้อเนาะนั่นก็คือเรื่องฟิตครับฟิตเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเนาะฟิตที่ดีครับจะช่วยทำให้แบบตัวคุณนะครับดูดีขึ้นเนาะมันจะช่วยส่งเสริมให้บุคลิกภาพของคุณดีขึ้นนะครับค่อนข้างสำคัญมากๆสำหรับคนที่แบบอยากจะซื้อเสื้อผ้า ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็ตามนะครับทำความเข้าใจกับรูปร่างตัวเองก่อน แล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับฟิตของเสื้อผ้าแต่ละอย่างครับเนื่องจากว่าเสื้อผ้าแต่ละแบบไม่เหมือนกัน จะเป็นกางเกงที่แบบทรง straight slim fit หรือแม้กระทั่งเสื้อที่แบบ slim fit regular อย่างเงี้ยมันมีความแตกต่างแล้วก็มันอาจจะทำให้คุณดูผอมลงหรืออ้วนขึ้นได้ในในลักษณะฟิตแค่นี้แหละครับ เพราะฉะนั้นฟิตหรือสัดส่วนสรีระของเสื้อผ้าครับที่อยู่บนตัวคุณเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบนะครับที่คุณควร considering ไว้นะครับก่อนที่จะเลือกซื้อเนาะ อย่างที่ ห้า ครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับ confidence ครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดคุณใส่เสื้อผ้าแบบไหนแล้วคุณรู้สึก confidence กับมันมากๆหรือรู้สึกมั่นใจของตัวเองมากๆนะครับนั่นคือเสื้อผ้าที่เหมาะสมเนอะสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ได้มาแบบทันทีทันใดนะครับอาจจะต้องใช้เวลากับมันสักหน่อยนะครับหรืออาจจะต้องเดินทางไปลองก่อนนะครับเช่นแบบไม่ว่าจะเป็นร้านที่ผมเพิ่งไปมาหรือว่าร้านนี้ครับทำให้คุณได้ลองแบบเสื้อผ้าแบบ classic menswear นะที่น่าจะสอดรับกับสี่ข้อก่อนหน้านี้ที่ผมได้พูดไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญครับที่ ถ้าเกิดคุณจะตัดสินใจซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งคุณควรจะต้องแบบ confident กับมันมากๆหรือใส่แล้วควรจะต้องมั่นใจกับมันมากๆเนาะนี่คือห้าข้อครับที่ผมอยากจะแนะนำนะก่อนที่คุณจะเลือกซื้อเสื้อผ้านะครับเพราะว่าห้าข้อนี้น่าจะช่วยทำให้การซื้อเสื้อผ้าของคุณนะครับดูคุ้มค่ามากขึ้นแล้วก็อยู่กับคุณได้นานมากขึ้นนะครับไม่ต้องตามเทรนด์ขนาดนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปแข่งกับใครนะแข่งกับตัวเองครับทำให้ตัวเองแบบดูดีขึ้นในทุกๆวันก็พอครับเดี๋ยวทิ้งข้อสุดท้ายไว้ครับนี่คือข้อโบนัสกันเนอะนั่นก็คือแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นความชอบของผมที่บอกไปทั้งหมดห้าข้อนี้อาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะครับซึ่งไม่ผิดแฟชั่นเป็นเรื่องที่ไม่มีถูกไม่มีผิดครับผมแนะนำให้คุณสนุกกับมันเนาะอยากให้คุณลอง consider ครับว่าถ้าเสื้อผ้าที่คุณได้ใช้วันนี้เนาะอีกสักสามปีข้างหน้าถ้าเกิดคุณหยิบมาใส่แล้วมันไม่ได้เอามันยังคงอยู่ในเทรนด์หรือคุณยังรู้สึกว่าคุณ confident ที่จะใส่มันอยู่นะครับนั่นน่ะคือเสื้อผ้าที่ดูเหมาะ และน่าเลือกใช้มากกว่าเสื้อผ้าที่แบบอีกปีข้างหน้าอาจจะแบบตกเทรนด์ไปแล้วก็ได้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกด subscribe กดไลค์กดใดๆก็ตามที่อยู่ด้านล่างเนอะเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ วันนี้คือพี่โอนะฮะ เออโอ้ย